สวัสดีครับอยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับวันนี้ก็อยู่ที่ร้านปั๊มนะครับร้านอนันต์นะครับ ก็มาเอาปั๊มไปรอบหนึ่งครับวันนี้มาเอาอีกครับ อันนี้ผมจองไว้ครับ นี่ครับ ผมมาเอาอีตัน23นะครับผมมาเอา ก็ถามหน่อยครับว่า <laughs> อันนี้ที่ผม มาเอาอีกตัวเพราะว่าผมไปขับของวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ เจ้าช้างนะครับ เขาอีตัน23แล้วก็อีตันกับมอเตอร์ไอมอเตอร์โอ้ย <laughs> ปั๊มอีตันครับกับมอเตอร์ครับ23ครับ เลี้ยวโคตรเบาเลยครับ ผมว่ามันเลี้ยวเบาไม่โหลดไม่หนักไม่อะไรเลยครับไม่มีอาการอะไรเลย ผมเลยว่าน่าสนใจครับ ตัวนี้เช็คแล้วครับพี่ก็เช็คให้แล้ว นี่ ก็เลยจะมาเอาคู่นี้ครับตัวไม่เช็คก็มีนะครับ นี่ ก็ตัวนี้เป็นเก่านอกครับสภาพเก่านอกครับก็ นี่ มีหลายยี่ห้อหลายราคานะครับมีหลายเกรดนะครับ แต่เป็นนอกแท้ครับ ก็ดูสายก็น่าจะรู้นะครับ อันนี้มาแค่หมดชุดนี้ก็หมดเลยนะครับไม่มีอีกแล้ว ราคาโปรพิเศษนะครับ ดูเอาซีเรียลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วัยรุ่นสร้างตัวก็จะเข้ามาเอาอีกนะครับ ก็ถ้าหมดกองนี้ก็คือหมดเลยนะครับพี่แกเปิดตู้มาแกบอกได้ราคาถูก ว่าจะสั่งปั๊มยกคอไปด้วยครับ ตัวนี้ครับ อันเบอร์โทรก็ติดต่อเองนะครับ อันนี้ให้ดูเลยครับ มันมีราคาเช็คกับราคาไม่เช็คนะครับ
มันตุยมัน ลาเมดบ่
เติมประโคน
ลาเมด ฮะ
เติมประโคน อีตันก็มีนะครับที่นี่เกียร์อีตัน22ไม่ค่อยมีนะครับมีแต่23ครับ22มีน้อย แต่ก็มีครับ ได้ไหม
ไม่ได้มันมีข้อเฉยๆแถวนี้นะ
อ๋อ
ต้องไปแปล
เขาบอกว่ามอเตอร์หรือปั๊มมันมีหลายเกรดนะครับมันมีเกรดอิตาลีเกรดอะไร เกรดซาวเออร์หรืออะไรนี่นะครับเขาบอก อันนี้ยังไม่ค่อยสันทัดนะครับ ถ้าซื้อไปสภาพนี้ก็ราคาถูกหน่อยนะครับ ราคาก็ลองโทรสอบถามแกดูนะครับ บางทีสดๆอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ใช้งานในไทยนะครับ มันเป็นแค่มอเตอร์ที่ติดกับโม่มานะครับก็เหมือนว่า มันไม่ได้หนักไม่ได้อะไรครับ มันหมุนทดรอบไปถ้าอยู่ในรถเกี่ยวรถอะไรหนักแน่นอนครับ มันก็เป็นเฟือง ดูปลายเฟืองต้องสวยครับ ผมไม่รู้ว่าที่นี่ดีไม่ดีอันนี้ผมไม่ได้การันตีว่าดีไม่ดีแต่ ก็คือที่ผมกล้าซื้อเพราะว่า ไม่ดีเขาไม่ซ่อมครับเขาเปลี่ยนเขาเคลมลูกใหม่ให้ถ้าเกิดไม่ได้ไม่ดีไม่ถูกใจใช้งานไม่ได้ เขายกลูกใหม่ให้ครับอันนี้ที่ผมกล้าซื้อที่ร้านนี้นะครับ ที่อื่นไม่รู้เป็นไงไม่รู้นะครับ ก็ ล็อตแรกที่ผมซื้อไปก็เอาขึ้นเพชรเจริญแล้วครับ เพราะว่า ถ้าไปซื้อตามร้านจริงนะแพงนะครับราคา แพงกว่าหลายพันเลยนะครับ ต่อตัวต่อลูกเนี่ยถ้าเฉลี่ยดูกัน บางทีก็ผมว่ามาเอาต้นตอดีกว่าครับ อันนี้เขาเปิดตู้เองนะราคามันได้กว่า แล้วก็เขามีร้านเช็คเอง ดีไม่ดีผมไม่รู้ รู้แต่ว่าถ้าไม่ดีเขาเปลี่ยนให้ เขาเคลมให้ เขาไม่ซ่อม ก็คือเขารับประกันตรงนี้ ผมเลยกล้ามาเอาเนาะ
เพิ่นยังบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดครับ เพราะว่าห้อง พื้นที่มันบ่ทันได้พอ
อืม อ๋อ อันนี้เพิ่นอุดไว้เบิดแล้วเนาะ
ครับ เลาย้านน้ำเข้า อันใดที่เช็กแล้วเลาสิเอาไว้จั่งซี้ล่ะ
ต้องไม่สะดุดเนาะ
หมุนได้อยู่ครับ
กระทุบมือบ่ บ่ได้เนาะ
อืม
มันตัน <laughs> ช่างมัน <laughs> เพราะว่าปิดทางน้ำมันไว้เด้ มันบ่มีหม้องระบาย มันอัดแน่นมันก็นี่อยู่ นี่ก็ร้านตรงข้ามกันครับ นี่มี J2 ครับ J2 บัส อีดูแต่ของ คมคือเบอร์ใหญ่
กับพี่สิเหลือกันเดียวกันล่ะหัวมุมเขาไป
ราคาก็แตะๆ 200,000 แล้วนะครับเนี่ย ถ้าใส่เบอร์เขียวนะครับนี่ J2 ดูไดชาร์จ อันนี้ก็ที่มาสั่ง MD ไว้ให้นะครับ ยังไม่เอาไปนะครับ เป็นเดือนแล้วครับ ซื้อไว้เดือนกว่าแล้ว ยังไม่ได้เอาไปเลย ครับ มารถตู้ลำบากเลย ผมว่าผมอยากเอาไปแทนคายาบ้าอยู่เลย เดี๋ยวต้องไปถามเพชรเจริญก่อนครับ ว่าเขาประกอบหรือยัง บางคนก็บอกว่าท้าว่าแรงกว่าครับ ไอ้ตัวนี้แรงกว่า เขาบอกว่าคายาบ้าแรงกว่า เบากว่า
ใส่งานได้แขนเดียว
ลูกหนึ่งก็ซับนี้
น้ำบ่ล่ะมีอีกอันบ่มาขี่กันมันสิขาดบ่
อีกลูกหนึ่งซับนี้บ่หรือเอา
แม่นเอาอีกแผ่นมาทับไป
เอาอีกขั้นหนึ่งครับ
แม่นบ่
นี่เนี่ยสี่ข้าง สี่อันนี้นะ
อืม ราคาก็ ซื้อ มอไซค์คันหนึ่งได้นะครับซื้อเวฟคันหนึ่งได้นะครับราคา เอาข้างนอกอยู่ปะ
บอกครับ
มีจักแผ่นปะ
อีกขั้น
เวลาปิดไหม ดูครับ เบาๆครับราคาเบาๆ จนเบาๆเลย สุดแล้ว แต่ข้างนี้ก็ได้ข้างหลังเวลาปิดมันจะส้นประตู ยาว นี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณเนี่ยมันจ่ายเงินอยู่ <laughs> ให้ขอบคุณขึ้นมาเนี่ยค่าไว้ไม่ต้องจ่ายเนาะ เดี๋ยวได้โอนเงินให้เพิ่นกัน เอาสนใจก็ติดต่อได้นะครับนี่ เพราะว่าถามเองโดยตรงนะครับ <laughs> ราคาเท่าไหร่